นี่นะคะ ก็อัปเดตเรื่องบ้านนะคะ บ้านหลังนี้
สิบห้าล้าน
อ่า อ่า แล้วก็หันมาปึ๊บ
ครับสิบห้าล้าน
ครับ
ครับสองหลังสามสิบล้านนะครับตอนนี้กำลังตกแต่งนะครับใครสนใจอยากเป็นสปอนเซอร์เชิญครับติดต่อผมเลยครับ
ซื้อสองหลัง ใช่ค่ะเดี๋ยวเรารีวิวให้ค่ะนะคะ
ติดต่อผมเลย
เรากำลังแต่งบ้านนะคะ อยากจะแบบแต่งครัวแต่งห้องนอนให้เรา
<laughs> หาของฟรีว่างั้นเหรอใช่ไหมลูก
เออใช่
หาของฟรีใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า
โอ้โห
สามสิบล้านก็จุกอยู่นะอ่ะแล้วก็ตรงกลางนี้นะคะ เราจะสร้างเป็นสตูดิโอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครใจดีมาสร้างให้
โอ้โห
อ่ะนะคะ ก็ฝากด้วยนะ อัปเดตให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวไว้สร้างเสร็จแล้วจะมารีวิวนะคะ
บ้านบ้านรักวนี
ในช่อง อ่ะ
บ้านภูวรักษ์
อ่ะ
ตรงกลางนี่เป็นออฟฟิศคำสิงแฟมิลี่
ใช่
พ่อจะไปนั่งเฝ้าอยู่ป้อมยามเป็นยามรอพอ
<laughs> พ่อนอนในรถ
อืมแล้วก็
นะคะ ทุกคนก็อัปเดตให้ดูเท่านี้เนาะ รอดูในคลิปนะ